มันก็ไม่ได้เป็นรถแบบนี้ เครื่องรถก็รถของน้องหญิงที่เรา ใช่มันรถอยู่แล้ว ก็
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan
ที่มัน
ก็วันนี้ผมปิดเสียงเพลงนะ เพราะว่า
รู้ทุกเรื่อง
หลายคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงคนพูดนะครับ
เรื่องต่อปี
นี่ก็เลยปิดเสียงเพลงอาจารย์แบบเงียบเหงานิดนึง
การ นาดาว
ไม่เป็นไรฟังเสียงคนพูดเอานะ ก็
แล้วก็
หลายคนถามเข้ามานะครับว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยดาวม่วงคืออะไรอ่ะอยากรู้จังเลยอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆ ว่าเท่าที่ผมรู้แหละว่าดาวม่วงมันทำอะไรได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวม่วง มันมาจากกิจกรรมไหน
แล้วก็
กดคลิกไปที่แมปเลยฮะ นี่นะนี่รูปสมองเนี่ย
เรา
สมองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยกดเข้าไป เซิร์ฟไทยผมว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็เข้า
คน ตลาด
ก็เพิ่มพลังได้เยอะเลยทีเดียว ก็คือ มีเป็นวันอันนี้ จันทร์พุธ
อาจารย์
ศุกร์
แต่ที่น่ากิน
แล้วก็อาทิตย์
นะ
จะได้เล่นไอเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยดาวกระจายเห็นไหม มีด่านมีถึง7เลเวลนะครับ ผมอยู่ที่เลเวล4นะ เลเวล5ไม่ผ่านนะ แบทแมนมันสะท้อนแบบมันไล่ตบทุกตัวเลยอะตายก็คือวันหนึ่งเล่นได้3ครั้งนะครับ อันนี้มันก็จะเฉลี่ยสุ่มอะว่าเราได้ของฮีโร่หรือเราจะได้ของปีศาจ อันนี้เนี่ยมันก็จะสลับกันเห็นไหม อันนี้ก็มาวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วัน อะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย โจลิว
ไม่ มันดี
ก็คือมันจะสลับกันเป็นคู่
อืม อืม
แล้วก็จะได้ของไม่เหมือนกัน นี่ก็ของสายหมัด ก็จะมีของสายอินรวมด้วยเนี่ย ของสายเนี่ย หลังจากที่เราแบบ เก็บไอเทมพวกนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือได้เล่นแค่วันละ3ครั้งนะ ซื้อเพิ่มเราก็ใช้200เพชรต่อ1ครั้ง ก็คือแบบผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะมันเยอะไปแล้วมันก็ได้ของน้อย ทีนี้ พอเราทำพวกนี้เสร็จแล้ว เราไปอัพอะไรได้เรามาดู
ใช่
ก็คือเราจะเลื่อนขั้นดาวม่วงได้นะครับ เลื่อนขั้นดาวม่วงตัวละครเราได้ ที่เห็นนะนี่ แทงท็อปผมมีดาวม่วงบวก1เห็นไหม พวกนี้ผมตัวที่ผมใช้ทุกตัวจะดาวม่วงบวก1เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันอัพยากหรือเปล่า แค่นี้เอาของจากที่เราสู้จากกิจกรรมเห็นไหม ของพวกนี้แหละ แต่อันนี้ต้องผสมเอานะครับ ก็คือเอาอันเล็กมาผสม ก็ไม่เป็นไร คือถ้าเราเล่นทุกวันยังไงเราก็ได้เยอะอยู่แล้ว มันก็ผสมได้ไม่ยาก ของมันหาไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาลองอัพให้ดูว่า ดาวม่วงดาวแรกมันบวกอะไรบ้าง โอเค กดไปเลย พอถึงสุดเห็นไหม ดาวแรกนี่บวกเลือด 3% ของอาชูล่า บวกเลือด 3% ดาวที่2บวกสะท้อน 8% ดาวที่3อะไรก็ไม่รู้ที่4อะไรก็ไม่รู้ ที่5อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> ก็คือนี่ของที่เราต้องใช้ในการอัพดาวม่วงก็คือ ชิปสีม่วงชิปสีม่วงหาได้จากไหนเดี๋ยวเราไปดูกันแป๊บหนึ่ง ส่วนพวกสีแดงพวกนี้เราหาได้จากด่านทั่วไปนะครับกวาดล้างปกติเลยก็คือด่านทั่วไปนั่นแหละด่านเสริมอะ เราก็กวาดล้างได้ปกติ นี่ผม มีชิปม่วงเยอะแล้วก็กดอัพไป ก็บวกพลังมาหน่อยนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันบวกทั้งทีมวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันบวกตัวมันเองผมตกใจ เฮ้ยมันบวกทั้งทีมมันนับดาวด้วยอ๋อโอเค ก็คือ ดาวม่วงก็คืออัพเป็นการเพิ่มดาวเหมือนกันนะครับก็ได้พลังทีมผมว่าตกใจอยู่ทำไมพลังมันเพิ่ม เงื่อนไขก็ไม่ยากนะเนี่ยเวล50 3ดาวขึ้นไปอัพทองบวกเอ้ยอัพม่วงบวก1เงื่อนไขมันก็แบบกระจอกหมอยมาก กด ก็เปิดบวกเลือดเห็นไหมเราก็จะสามารถอัพต่อได้ แล้วก็ใช้อะไรบ้างนี่ทีนี้ก็ใช้ม่วง5แล้วก็ใช้ ปีศาจ30มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนสีม่วงหาจากไหนนี่ตามมา สีม่วงหาจากนี่เลย แหล่งเดียวนะครับที่ผมรู้ ถ้าแบบมีแหล่งอื่นก็คอมเมนต์มาบอกได้ผมรู้แค่ที่เดียวนะก็คือ หาจากโคลนนิ่ง นี่ อย่างวันนี้ผมเอากาโร่ไปก็คือเอาชิปตัวเองด้วยก็คือ ถ้าเรา อยากได้ตัวไหนสมมติอ่ะผมอยากได้กาโร่ใช่ไหมอยากได้ชิปม่วงกาโร่ผมก็จะเอากาโร่มาเล่น ไม่ว่าจะสู้กับตัวอะไรก็ได้ก็คือเราก็จะได้ชิปม่วงการันตีเลยวันละ3ครั้ง ถ้าเราไม่ได้ซื้อเนี่ยนะ120 3ครั้งเนี่ย มันก็จะได้การันตีเลยชิปม่วงวันละ3ครั้ง ก็เอาไปอัพได้นะครับ โอเค ดาวม่วงก็มีแค่นี้แหละ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
อัพไม่ได้ยากนะครับแล้วก็เพิ่มพลังตัวละครค่อนข้างเยอะ เป็นแบบ อะไรที่มาเพิ่มให้เราฟาร์มกันในอีกมุมหนึ่งก็สนุกดีครับ